ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Chainarong จำปาครับ วันนี้เนี่ยจะพาทุกๆคนนะครับ มาอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลกำแพงแสนครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการจัดการเรียนการสอนครับ การบริหารงานต่างๆ ในโรงเรียนครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทุกคนก็ทราบดีครับว่าอยู่ในช่วงของสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ เราจะมาดูกันครับว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้มีมาตรการในการจัดการในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เดี๋ยว เราไปดูในโรงเรียนครับ ไปเลยครับ ครับก็ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หน้าโรงเรียนอนุบาลกำแพงแสนครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปด้านในครับ สวัสดีครับคุณครู
อ๋อสวัสดีค่ะ
อาพอดีผมจะมาดูวิธีการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ พอดีผมนัดกับคุณครูนิวไว้ไม่พอจะทราบไหมครับว่าคุณครูนิวเนี่ยคนไหนครับ
นี่เลยค่ะคุณนิวค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อนี่คุณครูนิวเหรอครับเนี่ยอ๋อสวัสดีนะครับคุณครูนิวครับเดี๋ยวยังไงรบกวนคุณนิวนะครับพาผมได้เข้าไปดูการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับไปกันเลยครับ ก็ถ้าอย่างเงี้ยครับผมเข้ามาในโรงเรียนอย่างเงี้ยคุณครูผมเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องสแกนอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียนนะคะ
ได้ครับ โอเคครับ
ค่ะตามด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
โรงเรียนของเรานะคะ ก็จะมีคุณครูเวรประจำที่จุดหน้าโรงเรียนนะคะ
ครับ
ในทุกวันนะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนนะคะ วัดอุณหภูมิเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สแกนไทยชนะค่ะ
นะครับอันนี้ผมขออนุญาตล้างเจลแอลกอฮอล์เลยนะครับได้ขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ
ครับก็ตอนนี้เราก็ได้ผ่านนะครับเกี่ยวกับการดูแลรักษานะครับความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการวัดไข้นะครับแล้วก็การล้างเจลแอลกอฮอล์ตลอดจนถึงการสแกนของแอปไทยชนะนะครับตอนนี้ผมก็ปฏิบัติตามของโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ในระหว่างที่เราจะเดินไปพบกับท่านผู้อำนวยการเนี่ยอยากให้คุณครูนิวนะครับช่วยเล่าเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนครับว่ามีความเป็นมายังไงครับแล้วก็ บุคลากรในโรงเรียนนะณปัจจุบันนี้ครับมีจำนวนเท่าไหร่ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของโรงเรียนแล้วก็จำนวนบุคลากรเกี่ยวกับข้อมูลโรงเรียนต่างๆกันได้เลยนะคะ
โรงเรียนอนุบาลกำแพงแสน ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม ตำบลกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และภาคเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก คณะผู้บริหารประกอบด้วย รองผู้อำนวยการ สาม ท่าน หนึ่ง นายสัญชัยวิบูลย์ชาติ สอง นางสาวธนวรรณรักคง สาม นางสาวธิดารัตน์เกียรติชัยพิพัฒน์ และผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิริทัศน์สิริอาภรณ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คน และนักเรียนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน
สวัสดีคร
ค่ะและนี่เป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกำแพงแสนค่ะ
ับ ครับผม ก็สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับผมนาย
ครับผม
Chainarong จำปานะครับพอดีวันนี้เนี่ยผมได้มีการมาอ่าเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับพอดีอยากจะทราบเกี่ยวกับนโยบายต่างๆแล้วก็มาตรการต่างๆที่ท่านผอได้จัดเตรียมไว้ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวเชิญเชิญตรงนี้ครับเชิญด้านนี้ครับ
ครับก็วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกำแพงแสนครับเกี่ยวกับถึงเรื่องเอ่อนโยบายและมาตรการต่างๆที่ เอ่อในการบริหารงานในการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ครับ ก็ต้องเรียนถามผอนะครับว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทางโรงเรียนนะครับมีมาตรการนะครับในการบริหารงานแล้วก็การจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างครับ
ครับในส่วนของเรียนนะครับตั้งแต่มีสถานการณ์โควิดแล้ว มีการแพร่ระบาด โรงเรียนต้องหยุดเรียนนะครับ ในเบื้องต้นของเรื่องของอาคารสถานที่เนี่ยโรงเรียนเรา ทำการทำความสะอาดนะครับมีการจัดล้างบริเวณโรงเรียนนะครับโดยทั่วนะครับมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในทุกอาคารทุกตึกและในห้องเรียนของเด็กนักเรียน สำหรับส่วนของบุคคลที่จะเข้ามาในโรงเรียนแล้วมาติดต่อไม่ว่าจะผู้ปกครองหรือนักเรียน
ครับ
นะครับ ก็จะต้องผ่านการจุดคัดกรองก่อนนะครับมีเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมินะครับเจลแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ระหว่างมาติดต่อนี่ก็จะมีจุดจุดพัก นะครับ จะต้องมาพักที่ศาลาของเรา
เดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกับผอถึงเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนบ้างครับว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเราก็ปิดเรียนแต่เราก็ไม่หยุดเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นทางท่านผู้อำนวยการนะครับมีวิธีการในการจัดการเรียนการสอนในช่วงนี้อย่างไรบ้างครับ
คือสำหรับโรงเรียนเราเราได้ประชุมคณะครูนะครับแล้วเราก็ สรุปออกมาเป็นการสอนแบบผสมผสานนะครับออนไลน์บ้างนะครับ on air บ้างนะครับบางส่วนเราก็เป็นการไลฟ์สดผ่านโปรแกรม ไลน์นะครับตอนเช้าเราก็จะเช็คชื่อนักเรียนในการเข้าเรียนแล้วคุณครูก็จะปล่อยสอนสดเพื่อเป็นการสื่อสารการเรียนการสอนแบบ
ครับ
two way
ครับ
นะครับแล้วก็
ดีมาก
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการทำคลิปนะครับซึ่งทางเรียนเนี่ยได้ส่งเสริม ให้คุณครูเนี่ยทำคลิปเพื่อที่จะเตรียมตัวแล้วก็ส่งให้นักเรียนเรียน
อ่าอย่างนี้นะครับถ้าเรามีการจัดทำคลิปวิดีโอไหมครับแล้วคุณครูของทางโรงเรียนนะครับมีความพร้อมในด้านนี้มากน้อยเพียงใดครับท่านผอครับ
เราคาดการณ์ว่า อาจจะต้อง หยุด แล้วก็ไปสอนที่บ้านนะครับโดยเรามองว่าทำอย่างไรที่จะทำให้คุณครูเรา มี มีการเตรียมการเราจึงจัดโครงการที่จะอบรม
อืมครับ
นะครับเชิญวิทยากรมาอบรมคุณครูเพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้นะครับให้คุณครูเนี่ยจัดทำคลิปเพราะก่อนจะทำคลิปคุณครูจะต้องเตรียมสื่อเตรียมแหล่งข้อมูลแหล่งอ้างอิงเอามารวบรวมเป็นข้อมูลแล้วก็จัดทำคลิปตามตัวชี้วัดต่างๆนะครับ
ก็อย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าคุณครูนะครับก็มีทักษะความรู้ในการจัดทำคลิปวิดีโอให้กับนักเรียนเนี่ยครับเต็มที่นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คือทางโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการจัดทำคลิปนะครับสื่อการสอนให้กับนักเรียนเพื่อเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ครับผมก็สงสัยครับว่าเมื่อนักเรียนทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณครูครับมี feedback หรือการตรวจงานแล้วก็การประเมินผลอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับโรงเรียนเรา ทางโรงเรียนได้มีนโยบายให้คุณครู ทุกกลุ่มสาระทุกท่านจัดทำคลิปไม่ว่าจะวิชาคณิตวิทย์อังกฤษภาษาไทยนะครับรวมไปถึงวิชาดนตรีนาฏศิลป์และพละศึกษาเพื่อให้ครบทั้งแปดกลุ่มสาระ
ครับ
เพื่อที่จะวัดเพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนรู้และเพื่อการวัดผลประเมินผลในปลายภาคเรียนสำหรับในแต่ละคลิปนั้นคุณครูเขาก็จะ สอนในเบื้องต้นนะครับจากนั้น ในท่อนปลายของคลิปก็จะมี งานให้เด็กไปทำซึ่งเด็กทำก็จะทำใส่สมุดนะครับทำใส่สมุดแล้วเด็กจะถ่ายรูปส่งมาในไลน์คืนให้คุณครูคุณครูก็เช็คความถูกต้องบางงานกิจกรรมที่เป็นภาคปฏิบัติเด็กก็จะสนุกสนานกับการถ่ายคลิปวิดีโอ
ครับ
การภาคปฏิบัติแล้วก็ส่งมาคุณครูก็ตรวจแล้วก็คอมเมนต์เด็กไปนะครับแล้วก็ในชั่วโมงสุดท้ายนะครับของแต่ละวันจะมีรายการพบปะผู้ปกครอง
อืมครับ
ทำความเข้าใจเด็กไม่เข้าใจวิชานี้เอาเด็กก็เข้ามาถามนะครับซึ่งประโยชน์ของคลิปนั้นทางโรงเรียนมองว่า
ครับ
เด็ก ผู้ปกครองบางบ้าน โทรศัพท์ติดเครื่องเดียวผู้ปกครองเอาไปทำงานนะครับแล้วตอนเย็นกลับมาบ้านมีเวลาเรียนตอนเย็นก็คลิปจะมีประโยชน์อาจจะเรียนตอนหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็แล้วแต่นะครับก็จะลดความขัดแย้งภายในบ้านลดการที่จะต้องแย่งกันใช้โทรศัพท์นะครับ
ครับ
และก็ในส่วนของ อาหารกลางวันนะครับทางโรงเรียนของเราเนี่ยได้มีการดำเนินการโดยการประสานให้ผู้ปกครองเนี่ยครับมารับเงินตามจำนวนวันที่นักเรียนอยู่คูณกับ ค่าอาหารรายวันวันละยี่สิบบาทต่อหัวต่อคนนะครับและก็ อาหารเสริมนมเนี่ยครับทางรัฐบาลให้ปรับจากเงิน นมถุงนะครับให้เป็นนมกล่องเพื่อนักเรียนจะได้สะดวกในการนำไปรับทานที่บ้านนะครับ
ตอนนี้เนี่ยก็อยากจะไปดูวิธีการถ่ายทำของคุณครูในโรงเรียนขออนุญาตท่านผอนะครับในการเข้าเยี่ยมชมหน่อยนะครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูนะครับช่วยแนะนำท่านไปเยี่ยมชมได้เลยครับ
ค่ะได้เลยค่ะ